าการจเจริญธรรมทางปัญญาจำเป็นต้องพิจารณาหลังจากนั่งสมาธิแล้วทุกครั้งหรือไม่และต้องหลับตาเหมือนนั่งตอนนั่งสมาธิหรือไม่ครับคือก่อนที่เราจะไปทางปัญญาได้นี่ควรจะฝึกสมาธิให้เข้มแข็งก่อนให้สามารถเข้าออกสมาธิได้ทุกเวลาที่เราต้องการถ้าเรายัางน้มลุกคุกคานอยู่กา,ยการเข้าสมาธิอยู่นี่อย่าเพิ่งไปทางปัญญา วเวลาออกจากสมาธิมาก็ให้เจริญสติต่อไปก่อนให้มีพุโทโธพุโทโธคอยควบคุมความคิดอย่าให้คิดจนเราสามารถมีสติคุมความคิดได้ตลอดเวลาและเวลานั่งก็สามารถทําจิตให้เข้าสู่สมาธิได้ทุกครั้งที่เราต้องการถ้าเราชํานาญแบบนี้แล้วเราถ้าจะไปทางปัญญาก็ไปตอนที่เราออกจากสมาธิมาตอนที่อยู่ในสมาธิเราไม่เจริญปัญญาและต้องการพักผ่อนจิตใจ ให้จิตนิ่งให้สงบไม,ม่ไม่ไม่ให้ทํางานการเจริญปัญญาน,นี้เป็นการทํางานต้องรอให้ออกจากสมาธิก่อนพอจากสมาธิมาแล้วก็ให้มาพิจารณาของรอบตัวเราก่อนของที่เราลักเราชอบของที่เรายัางลักยังโหวงอยู่เช่นลาบยศสารเสริญสุขพิจารณาว่าไม่เที่ยงไปยึดไปติดแล้วมันจะทําให้เราทุกข์ถ้าไม่อยากจะทุกข์ก็ต้องปล่อยวางอย่าไปยึดไปติดถ้าปล่อยวางลาบยศสารเสริญสุขได้แล้วค่อยมาพิจารณาร่างกาย ปล่อยวางร่างกายได้แล้วก็มาพิจารณาเวทนาปล่อยวางเวทนาได้แล้วมาพิจารณาจิตอีกที่หนึง่งนี่เป็นขั้นตอนของการปฏิบัติทางปัญญาแต่ก่อนจะไปทางปัญญาได้ต้องมีสมาธิที่ชานาญที่เข้มแข็งที่สามารถหยุดความอยากต่างๆได้ถ้ายังหยุดความอยากต่างๆไม่ได้เวลาไปใช้ปัญญาให้หยุดความอยากก็จะหยุดไม่ได้เจ้าค่ะ จาก YouTube หลังๆมานึกถึงความตายก่อนจะตายรู้สึกกลัวเจ้าค่ะเราควรนึกแบบไหนไหม่ให้กลัวคะถ้ายังกลัวอยู่แสดงว่าจิตยังไม่มีกำลังไม่มีสมาธิพอไม่สามารถหยุดความกลัวได้ดังนั้นก่อนที่จะพิจิตรถึงความตายให้ทําสมาธิให้จิตให้สงบ,บก่อนถ้าจิตสงบแล้วเวลาออกจากสมาธิมาจิตจะมีกําลังหยุดความกลัวได้คิดถึงความตัวคิดถึงความตายแล้วจะรู้สึกเฉยเฉยไม่เดือดร้อน ยังไม่มีคำถามเข้ามาเจ้าค่ะ okay. ไม่มีคำถามเวาท่านนี้ก่อนสำหรับวันนี้